เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำดับเพลิงสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้อาคารชั้นเดียว ซึ่งถูกใช้เก็บเสื้อผ้าและก็ของบริจาคภายในโรงเรียนมูลนิธิรุ่งนภานครราชสีมา อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา หลังเกิดเพลิงลุกไหม้เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาควบคุมเพลิงนานกว่า สามสิบ นาทีจึงจะสามารถดับไฟได้สำเร็จ นางกรทิพย์ประจวงครูพี่เลี้ยงเปิดเผยว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังนอนหลับได้ยินเหมือนเสียงกระจกแตก จากนั้นเพลิงก็ลุกไหม้ภายในตัวอาคาร จึงรีบนำเด็กกว่า ยี่สิบ คนที่พักอาศัยที่อยู่อาคารติดกันออกมาโดยปลอดภัย ซึ่งอาคารที่เกิดเหตุเป็นอาคารเก่าของโรงเรียนที่เคยใช้เป็นอาคารเรียนอาคารสอน แต่ปัจจุบันได้ย้ายนักเรียนมาเรียนฝั่งอาคารใหม่ จึงใช้อาคารที่เกิดเหตุเป็นที่เก็บของ และมีคนมาบริจาคให้เด็กๆ ทั้งเสื้อผ้าและก็ของใช้ เบื้องต้นสันนิษฐานนะคะว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่ว่าต้องเข้าตรวจที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง สำหรับโรงเรียนมูลนิธิรุ่งนภานครราชสีมาเป็นโรงเรียนเอกชน เพื่อเป็นการกุศลที่เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามและสายอาชีวะ มีนักเรียนทั้งหมดกว่าร้อยคน มีทั้งอยู่ประจำและไปกลับ ซึ่งปัจจุบันจะมีนักเรียนพักอาศัยที่โรงเรียนประมาณ ยี่สิบ คน เป็นนักเรียนที่พ่อแม่แยกทางกัน และไม่มีครอบครัวก็จะให้กินนอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ